สองศูนย์ อ้าวแล้วไม่มีสามไอ้หาลากมึงก็ถอดปุ่มนี่มาใส่ปุ่มนี่ดิวะ โอ้จาน เฮีย อันยองฮาเซโย ไม่เมหรอก ผีเผลอน่ะ
นั่นอะไรนะ
สไปเดอร์แมนนี่แหละสไปเดอร์แมนน่ะ ก็สไปเดอร์แมนไงไอ้แมงมุมอ่ะ เธอไม่รู้จักหรือแค ไปประตูนั้นดีกว่านะ ใครจะ อันยองฮาเซโย สวัสดีครับ ทางไหนวะเนี่ย มั่วไปหมดไอ้ ไอ้เฮียนี่ก็ขยันลุกแน่ หลบงานเหรอมึงหลบ เก่งดีนี่ รักไม่เคยจาง เปิดก็ไม่ได้งานเหรอ ไม่ต้องหาอะไรแล้ว เปิดออกดูไม่มีอะไร เอ๊ะ มีคนนอนอยู่ข้างใน เข้าไปทำอะไรอะครับพี่ชาย พี่ชายเข้าไปทำอะไร โอ้ my god พี่ชายไม่เคยได้ยินเหรอครับคำคำนั้นน่ะ เพราะข้างในมันอันตรายอะของพี่เบน่ะฮะ โอ้โห ตู้แค่นี้มึงเข้าไปนอน อืม ดี ดีมีคนไหมอ่ะ โอ้ เหี้ยอะไรล่ะ หนาวก็รู้อยู่หรอกว่าหนาวน่ะ อยู่นั้นไปก่อนน่ะวัยรุ่น เซฟก่อน อย่าลืม บ่มี มันมีสองศูนย์สามมีแค่สองศูนย์สาม โอเค สองศูนย์ อ้าวแล้วไม่มีสามไอ้หาลากมึงก็ถอดปุ่มนี่มาใส่ปุ่มนี่ดิวะ โอ้จาน เฮีย ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง มันจะมีอะไร มันจะมีอะไรรอเราอยู่ เฮีย มันกระตุกอะไรวะมันกระตุกจังวะ อะไรนะ ผี อ๋อตุ๊กตา อีกแล้วเหรอ แล้วมันคืออะไรวะ โอ้เคลียร์ อ้าว กุญแจ เออ ไม่ไปละแป๊บนึงเคลียร์ทางนี้ก่อนแล้วค่อยไป เราได้อะไรมาแล้วนะอ๋อ คีย์ งั้นเราไปเปิดห้องข้างล่างก่อน ข้อเหี้ยอะไรล่ะ เออ ใครครับ ใครลองกดวะ เออ โอเค อ๋อ เอา
เฮ้ยคุณมาจนได้มานี่สิ
มีอะไรงั้นเหรอ
คุณดูนี่
พระเจ้าก็ทำได้
ลีออง
รู้จักเขาเหรอ
ค่ะชื่อลีออนเอ่อเคนเนดีคิดว่านะ
อ่า เจ้าน้องใหม่เองเหรอถึงว่าดูคุ้นๆคุณไปที่สวนนั้นได้ผ่านทางชั้นสอง ฝั่งตะวันออกนะ
โอเค
ฮึ
ขอบคุณนะฉันจะไปหาเขา
อืม
ตะวันออก ชิบหายแล้วตะวันออกตะวันตกทางไหนเนาะป่ะเนี่ย เฮ้ ชั้นสอง ตะวันออก เอ่อ ไม่ต้องบิ้วเดี๋ยวกูเข้าไปเองเฮีย ผีอยู่ไหน โอ้ โอ้โห คลิกมาดิ เอาไม่อยู่หน้าประตูชีพก็จับกูกินดิ ก็ออกมาสิ แม่งดัก อันยองฮาเซโย ไม่เมหรอก ผีเผลอน่ะ
นั่นอะไรนะ
สไปเดอร์แมนนี่แหละสไปเดอร์แมนน่ะ ก็สไปเดอร์แมนไงไอ้แมงมุมอ่ะ เธอไม่รู้จักหรือแค น่าจะเกิดเหตุแล้วล่ะถ้าเกิดสไปเดอร์แมนออกมาขนาดนี้ บ้านี่ เออไม่มีเคลียร์เคลียร์จริงเปล่าวะ หืม เอ๊ะ ฉันได้ยินเสียง ใครมันทำอะไรแถวนี้นี่ เก็บของก่อน เดี๋ยวค่อยไป ไปดูข้างนอกก่อน อืม เอ้าทางตันนี่ทางตันนี่ เอาละ ได้วัดกันละทีนี้ละสไปเดอร์แมนเหรอ เท่าไหร่กันเชียววะ เอ๊ะ โคนี่อ่ะ เฮ้ นี่แหละเฮ้ย อย่าบอกนะนี่แหละสไปเดอร์แมนอะ เอ๊ะ ไม่จริงนะ เอ๊ะ อะไรอะ ซีโฟ ระเบิดไง เออ โอเค ฮ่ากูละเหนื่อย มึงประกอบก็ประกอบมาครบเด้ ยี่สิบเจ็ด ฮันแน่ มันโผล่ทางนี้เหรอ มันเสี่ยมกันเหรอ เอ๊ะ มันดูเยอะจังวะ เอ๊ะ เยอะเนาะ เยอะเนาะ สักเม็ด อร่อยไหมล่ะ
ถูเรศ
ซอยจูน่ะฮึ สุดหล่อพร้อมก่อว่าปูน่ะ เอ๊ะ เคลียร์ ก็ไม่เท่าไร ความสูงน่ะ อืมสงสัยต้องลงไปกระทืบซะแล้ว นี่ ไปประตูนั้นดีกว่านะ ใครจะ อันยองฮาเซโย สวัสดีครับ ไม่ได้แดก ก็ไม่เท่าไรวิ่งแค่นั้นมึงจับกูไม่ได้หรือ เม็ด เล็กๆอ่ะ อ่อนแอน่ะ เมา
บ้าเอ้ย
เปลืองที่ผายลูกปืนอ่ะ
ไอ้พวกทุเรศเอ้ย
เออนอนลงไป พอแล้ว มันเปลืองลูกปืนอ่ะ ตอนนี้เป็นแคตกบ้านน่ะไม่ใช่ตาลือนะแคน่ะตกบ้าน เฮียเป็นเฮียอะไรเนี่ย เอ๊ะ ฉันคิดว่ามันน่าจะเลี่ยนได้นี่ เกมนี้นะ เอ๊ะ ทางไหนอีก ทางไหนวะเนี่ย มั่วไปหมดเอ้ย ไอ้เฮียนี่ก็ขยันลุกแน่ หลบงานเหรอมึงหลบ เก่งดีนี่ เอ๊ะ ไม่รู้ใช่ไหม นี่คือ โอเค ไม่เคยจะเตรียมพร้อมหรอบริษัทมึงอะ โอ้เสียงฮ้อนี่ บึ้มกลายโกโก้คัน ใจเย็นนะ ใจเย็นนะ สวัสดีครับ ไม่มี แฮ่ ไหนอะผีอะ เอ๊ะ โคนิจิวะ ไหนหมดแล้วแหละ เออ เอาเอาลุง อ๋อมึงถืออะไรอยู่นะสมุดสินะดูแล้ว รอก่อนลุงเดี๋ยวไปเอามาให้ เอาละได้บะมาด้วย โอ้ดำๆด้วยๆมือเนี่ย มันจะง่ายปะวะ ยังอีกเหรอ ยัง ยังขยันลุกนะ
เอาจริงดิ
ยัง มึงนี่ขยันลุกแน่ เขาจ้างมากี่บาทวะ โอเค ได้แล้ว อ้าวปิดทาง sorry bro exit อืมไม่เอานั้นไปลุงก่อนเดี๋ยว ใช่ไหม โอเค เอาละ คาถาวิเศษ โอเคได้คาถามาแล้วนี่คืออะไร ต่อไปก็ที่ ฉันได้ยินเสียงเครื่องบินตกอ่ะ ได้ไหม ดูแปลกๆว่ะ อ้าว นี่แหละครับ คือการเมาแล้วขับ หอตก ไอ้บ้าเอ้ย ผีแม่งอยู่ข้างล่างแต่มึงหอตกได้ไงวะ
เฮ้ย คลา
ลีออน เดี๋ยวฉันลงไปหา
Very good
ให้ตายสิ
ลีออน เราต้องเลิกจากกันแบบนี้สักทีนะ
คุณไม่เป็นไรนะ เฮลิคอปเตอร์ มันมาจากไหนก็ไม่รู้
ไม่ ฉันไม่เป็นไร
ก็แค่คนเมาแล้วขับนะ
คิดว่าคุณคงไม่มีกุญแจสินะ
ไม่ ฉันไม่มี แต่ยังดีที่ได้เจอคุณ ทางคุณเป็นยังไงบ้าง
ผมก็พยายามอยู่
คืนนี้จะมาหนักสินะ
แล้วคุณเจอพี่ชายหรือยัง
ฉันรู้แล้วที่จริงเขา อุตส่าห์คิดว่าคงไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้นะ ลีออน คุณควรไปได้แล้ว
ไม่ต้องห่วงผมแค่คุณดูแลตัวเองให้ปลอดภัยก็พอ
พวกมันกำลังพังรั้วเข้ามาแล้วได้โปรดรีบไปเถอะ
เราต้องรอดให้ได้ เราทั้งคู่
เฮ้ยมาวิน นี่มันแย่มาก ฉันเจอซอมบี้เต็มไปหมดเลย มาวิน มาวิน
มาวิน
คุณยังอยู่ไหม มาวิน พระเจ้าล็อกมันแน่นใช่ไหมเนี่ย
กูคงไม่เปิดให้มึงเข้ามาหรอกนะอ่าเฮ้ยเสียงอะไรอ้าวพี่ชายไอ้เหี้ยมึงเข้ามาทำไมเนี่ยมึงเข้ามาทำไมบุกรุกนะครับสุดหล่อ
ไอ้ทุเรศเอ้ย
นอนไปดิ ใช่จ้าเอ๋โอ้ แปลกๆแล้ว เว้าวเว้าวเว้าว
เว้ย
เหี้ยหรือเปล่า มันใจปะวะไปละ มาวิน มาวินเดย์ อ่าออกฟังนี่ไป ไอ้นี่เรายังไม่ นี่ยังอยู่หันวะ เออ รู้สึกว่าฉันจะหลงทางละ มาดิ มาดิ
โอ้ไม่นะ
จบ มึงเข้ามาให้หมดมา เอา อ่ะ แป๊บหนึ่ง
จริงนี่
อะไร พอยัง ไปวะเนี่ย นี่ไง เอาละ เอ่อ ชิบหายละ เออ เราทิ้งยาไปดีกว่า เอาละ เอาลืมไปหมอบไปเลย มาวิน เรียบร้อยแล้วมั้ง อ้าว ยังไม่ตาย
โอเค ต้องรีบหน่อยละ
โอเค ต้องรีบหน่อยแล้ว กูน่ะเซฟก่อน